1และนี่คือพิธีเปิดงานเทศกาลโขนกรุงศรีปีที่ 5 อยุธยาโขน Festival 2024 อย่างเป็นทางการครับ
ผมขอเวลาสั้นๆครับเพื่อกระทำพิธีให้เสร็จสิ้นพวกเราจะได้เข้าชมการแสดงต่อนะครับผมต้องกราบขอบพระคุณทุกภาคส่วนนะครับที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการจัด เทศกาลโขนกรุงศรีครั้งที่ 5 ในวันนี้นะครับกราบขอบพระคุณผ่านไปทางหอการค้าทางสภาอุตสาหกรรมคณะกรรมการนะครับของจังหวัดนะครับที่ได้กรุณาอนุมัติงบประมาณนะครับในการจัดงานครั้งนี้และก็เป็นปีที่ 5 แล้ว แล้วก็ในปีนี้นั้นทางคณะกรรมการของจังหวัดนะครับโดยเงินของยุทธศาสตร์ของจังหวัดเนี่ยได้มีการจัดกิจกรรมสำคัญสำคัญนอกจากโขนกรุงศรีครั้งที่ 5 แล้วก็ยังมีเทศกาลสำคัญสำคัญอีกเช่นเทศกาลอาหารนะครับเทศกาลรำลึกงานพระนเรศวรมหาราชพระเจ้าตากสินหรือว่า งานแข่งเรือแล้วก็งานลิเกนะครับอีกเกือบ10 งานด้วยกันทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมาจาก ได้รับความกรุณาจากทางคณะกรรมการทุกท่านเพราะฉะนั้นผมขออนุญาตฝากขอบพระคุณทางทีมงานทุกท่าน อีกส่วนหนึ่งที่มีส่วนที่สนับสนุนในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้นั่นก็คือท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดและก็องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกแห่งนะครับรวมทั้งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่ได้ร่วมสนับสนุนการจัดงานในครั้งนี้ร่วมกับทางภาคเอกชน โดยมีทางท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นแม่งานในการจัดงานในครั้งนี้นะครับพรุ่งนี้ณปัจจุบันณตอนนี้เนี่ย ข่าวยังอัปเดตอยู่พรุ่งนี้ท่าน นายกรัฐมนตรีจะเดินทางมาที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับมาเปิดงานเทศกาลด้านข้างๆบัฟฟาโลเนี่ยนะครับหลังจากนั้น หากมีโอกาสจะมีเวลาจะได้ข้ามมาชมเทศกาลโขนในครั้งนี้ด้วยสักครู่ผมได้รับคำกล่าวจากทาง น้องที่จัดงานทั้งหมดเมื่อวานนี้ก็มีคนมาชมเยอะวันนี้มีผู้มาร่วมชมทั้งสิ้นโดยประมาณในที่นี้ประมาณ 5,000 คนนะครับนอกจากนั้นเนี่ยมีการติดตามทางเพจทาง Facebook หรือตามช่องทางการสื่อสารต่างๆเนี่ยเมื่อวานนี้ตามอยู่แสนกว่าวันนี้ก็คาดว่าน่าจะไม่หนีกว่าจำนวนนี้เพราะฉะนั้นท่านจะเห็นว่าในเรื่องของ กิจกรรมที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาของเราได้ทำนั้นเราพยายามที่จะส่งเสริมในเรื่องของกิจกรรมที่เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวแล้วก็เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจและก็กิจกรรมหนึ่งที่เราสัญญาครับว่าจะอยู่ถูกบรรจุอยู่ในแผนและก็ในกิจกรรมของเราทุกปี
เข้าไปตรงนั้นเลย เข้าไปตรงนั้นเลยน่ะเข้าไปเลย
ตลอดไปนะครับถ้าเรายังได้รับการสนับสนุนจากทุกภาคส่วนแบบนี้และก็ได้รับการสนับสนุนจากทางสำนักงบประมาณอยู่ก็คือการจัดงานโขนกรุงศรี
คลานเข้าไปเลย คลานเข้าไปเลย
ที่จัดขึ้นในครั้งที่ 5 นี้จะมีครั้งที่ 6 ครั้งที่ 7 ต่อไปในภายภาคหน้าครับบัดนี้ได้เวลาอันสมควรผมขอเชิญชวนทุกท่านร่วมเปิดงานโขนเทศกาลโขนกรุงศรีปีที่ 5 ณ บัดนี้ครับกราบขอบพระคุณครับ
เรียนเชิญนะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับคุณนิวัฒน์รุ่งสาครยังอยู่บนเวทีนะครับเพื่อร่วมพิธีเปิดอย่างเป็นทางการครับ
ค่ะโดยในลำดับนี้นะคะคุณอแมนดาชาลินอบดัมนะคะและหนุมานค่ะจะมาร่วมนะคะเพื่อส่งธงให้กับท่านประธานในพิธีค่ะ
ซึ่งในลำดับต่อไปนะครับท่านประธานในพิธีครับ จะได้รับนะครับธงรบนะครับมามอบให้ครับโดยอนุมานนั่นเองครับ ท่านประธานในพิธีครับจะทำการโบกธงเบิกฤกษ์เบิกชัยให้กับการจัดงานในครั้งนี้ครับ
เอาละค่ะเราจะนับถอยหลังไปด้วยกันค่ะ
ทุกท่านพร้อมแล้วนะครับเราจะนับถอยหลังไปพร้อมๆกัน 5 4 3 2 1และนี่คือพิธีเปิดงานเทศกาลโขนกรุงศรีปีที่
3 2
5 อยุธยาโขนเฟสติวัล 2024 อย่างเป็นทางการครับ และนี่กรุงศรีปีที่ 5 อย่างเป็นทางการครับเป็นเปิดการเปิดปรากฏการณ์แห่งโขนในแผ่นดินต้นกำเนิดสุดยิ่งใหญ่อลังการประจำปีพุทธศักราช 2567 ครับ
ค่ะและในโอกาสนี้นะคะจะขออนุญาตเรียนเชิญนะคะท่านประธานในพิธีอยู่ต่อด้านบนเวทีสักครู่หนึ่งค่ะพร้อมกับหัวหน้าหน่วยงานราชการนะคะด้านบนเวทีเพื่อร่วมถ่ายภาพแห่งความประทับใจนี้ไปด้วยกันค่ะ Ladies and gentlemen, and here Ayutthaya Khon Festival 2024 is now officially open. The phenomenon of Khon in the land of origin.
ซึ่งในงานนี้นะครับต้องขอขอบคุณนะครับจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับซึ่งจัดงานดีๆแบบนี้นะครับ และสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับและหน่วยงานพันธมิตรทั้งภาครัฐและภาคเอกชนทุกภาคส่วนนะครับที่จัดเทศกาลโขนกรุงศรีเป็นประจำในทุกๆปีและเชื่อว่าในปีถัดๆไปครับเราจะดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้ามาเยี่ยมชมมาเยี่ยมเยียนในงานของเราและที่สำคัญครับมาในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาได้มากกว่านี้อย่างแน่นอนครับ
ใช่แล้วนะคะและแน่นอนนะคะว่านี่คือซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทยค่ะนั่นก็คือวัฒนธรรมนะคะที่จับต้องไม่ได้ค่ะแต่มีคุณค่าแล้วก็สวยงามนะคะที่เราทุกคนจะร่วมกันรักษาเอาไว้ค่ะ
เรียนเชิญนะครับนักแสดงนะครับจากขบวนรามายณะอโยธยานะครับมาร่วมบันทึกภาพนะครับพร้อมแก่ผู้มีเกียรตินะครับ หัวหน้าหน่วยงานส่วนราชการต่างๆในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับที่ร่วมมือกันและจับมือกันครับโดยเฉพาะการผลักดันนะครับให้เกิดงานดีๆแบบนี้ครับเทศกาลโขนกรุงศรีปีที่ 5 ครับและในปีถัดๆไปจะยิ่งใหญ่กว่าเดิมอย่างแน่นอนครับ
ใช่แล้วนะคะและขอเชิญทุกท่านนะคะยังอยู่บริเวณด้านหน้าเวทีกันก่อนเพราะว่าหลังจากนี้ค่ะเรายังมีการแสดงสุดยิ่งใหญ่นะคะที่จะมาทำการแสดงต่อเนื่องกันบนเวทีด้วยค่ะ
ตอนนี้นะครับเราร่วมกันนะครับเก็บภาพความประทับใจนะครับ เดี๋ยวเราขอสักครู่นะครับเรา ตากล้องนะครับคนไหนนะครับที่จะเก็บภาพเป็นลำดับแรกนะครับสามารถแจ้งได้เลยนะครับ ความสวยงามนะครับแล้ววันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับ คุณอแมนดา ชาลีสออฟดัมด้วยนะครับที่มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งและความยิ่งใหญ่ครับในงานเทศกาลโขนกรุงศรีปีที่ 5 ครับ
สำหรับความยิ่งใหญ่ในปีนี้นะคะก็ต้องบอกค่ะว่าเราก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะได้เห็นความงดงามและยิ่งใหญ่แบบนี้ในปีต่อๆไปเพื่อเป็นการร่วมกันนะคะ นำเสนอแล้วก็เผยแพร่วัฒนธรรม ที่เรียกว่าเป็นวัฒนธรรมของประเทศไทย สู่สายตาชาวโลกไปด้วยกันต่อๆไปในทุกๆปีค่ะ
คุณดักยกมือหน่อยนะครับช่างภาพนะครับ โอเคครับเสื้อสีดำนะครับทุกท่านครับมองที่กล้องเสื้อสีดำก่อนนะครับพี่ตากล้องนะครับ เรานับ1 2 3และยิ้มสวยๆนะครับ มอบยิ้มสยามไปพร้อมๆกันครับ1 2 3ยิ้มได้เลยครับ นี่คือความสวยงามความประทับใจนะครับในงานเทศกาลโขนกรุงศรีปีที่ 5 ครับ และกล้องท่านใดนะครับยังอยากเก็บภาพเพิ่มเติมนะครับสามารถยกมือขึ้นได้เลยนะครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับด้วยครับ
ค่ะ ก็ขออนุญาตนะคะได้สรุปเป็นภาษาอังกฤษอีกสักครู่คร่าวๆนะคะ So anyway, after the date of แสงอาทิตย์
มัน ร้อนจัด
by Lord Rama's army and Lord so that the Tosakan or Ravana then ordered Indrajit to
พักก่อนก็ได้ พี่
Reveal the Brahma
ปิดเครื่องก่อน
arrow and go to battle with Lakshmana army.
ปิดเลนเลย
So Indrajit performed a trick by transforming himself into Lord Indra along with having all the people transform into God and goddess to fool Lakshmana's army.
ไม่ได้จับเขาเป็นสิริ มงคลบ้าง ชาร์จแบตก่อน
So it was the opportunity for Indrajit to shoot the Brahma's arrow
รูนี่ ปิดเลนหน่อยสิ
at Lakshmana and
เลนสำคัญมากเลย
his entire army. ในตอนนี้ต้องบอกว่าจะมีการหลอกล่อโดยอินทรชิตเนี่ยนะคะที่เขาจะแปลงกายนะคะให้เอา